สบายดีสบายดีเบิดทุกค
สบายดี
สบายด
น
ี
พี่น้องทุกคน
โอ้เพิ่นสิได้ขายของแล้วเนาะมาเปิดกล่องสบายดีสบายดีอยู่ล่ะ
สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุขคนเนาะอยู่ในซองซับแพงเนี่ยแหละสบายดี FC เบิดทุกทาน
เมื่อนี่พาแม่บุตรมาซื้ออันน่ะพี่น้อง
ซื้อทาง
เงินตัวเรือตัวหยังหานะเนาะคิดว่าเรืออยู่แล้วว่า
อืม
แล้วก็สิเอามาให้เพิ่นซื้อภาชนะไว้ตรงน้ำอันนี้ไว้ใส่ อยู่ห้องน้ำ ไว้ใส่อยู่ห้องน้ำ
ต้นทางดำเด้
ทั้งดำก็ไว้ใส่เวลาลาดสวม ลาดคอหาน
เออก็แม่นแหละ อันนี้ตัวอาบ
อันนี้ไว้อาบ
ตัวหน้าไว้ล้างก้น
ผัดเลิกใส่แล้วแล้วก็ปิดพัดไว้แปโอมาลูกสองหน่วยแม่ค่ะ แม่ค่ะกระทักเปียฮะก็ได้ขางเดียว
ก็ได้แล้ว
เบิ่ง
ตัวอยู่เฮือนครัวอันตัวอยู่เฮือนครัวเด้สะ
อันนี้ไปใส่เฮือนครัวเด้อแม่พุทธ
คือน้อยถ้าเฮือนครัวเฮือนครัวตัวแห่งใหญ่ คือบ่เอาตัวนี้อีกนี่เฮือนครัวนี่
บ่ ซ่านแล้วน้อย
อย่ามันเกะกะบ่หรืออย่ามันหัก
ซ่านจีฮัก เอานี่แล้วก็เปิดใส่ถังน้ำอันนึงก็โอแหละซ้ำ
มัน โอ้ยประมาเอ้ยสำหรับเฮานี่เฮาบ่โอ้มันน้อย ตักน้อยเดียวเบิดแหละ
อันน่ะ
เออ เอาต้นน่ะนะมันบ่หักดอก
นิ้งนิ้งมาได้
ฮะ
มันเอื่อยว่าซ่านขึ้น
อันนั้นมันน้อย
มันน้ำใส่น่ะสิเที่ยวแต่เปิดหรือสิเที่ยวแต่หิวมาใส่บ่
มันมีถังน้ำเดอันหนึ่ง
เมื่อมีทั้งสองหน่วยอยู่
แบบว่าซ่านแล้วน้อยได้นั่งพื้นที่มันสิบ่นะ
อืม น้อยมันก็บ่หักดอกเฮาเบิ่งอยู่
อย่าว่านะเฮายังบ่ได้ดีนี่
บ่ฮักบ่ บ่ย่าน
มัน
ลงกับเตากับหมอแกง
เฮือนครัว
เอาแน่นี่เธอเห็ดใหม่เอาเสาแน่นๆหนาๆเด้อ
เออ ไม้บ่อึดแน่น่ะเฮ้ย
ไม่บ่อึดบักลงบักลงเด้อ
ตัดมาอันนั้นนะ
เอาตัวใดบอกมา
ตัดมาอัน ตัดมาค้ำ
ตัวน้อยก็ได้
เรามาตัวน้อยเอื้อยว่าตัวน้อยมันสมกับครัวเราน่ะ
อืม
เปิดไส้เรื่อยกับโบเป็นหยังมันมีใดมันเปิดง่ายอยู่เทิงเฮือนเนาะ เอาตัวน้อยนี่แล้วพอราคามันก็สิรูดจัดเงินบ่พอประหยัดแน่สะแพง
อืม
เอาโอมาลูก
นี่
โอกะ
รุ่นหนา
เอามาโลด3ใบโลด
โอ้ยพอแล้วสองอัน
มีบ่อยู่เทิง
มี
แน่มีแล้วแต่ซอง อีไรบุเออสีเขียวกับจัดเสร็จตัวนี้เฮ้ยอันนี้สีสวมกับตัวนี้เนาะ
เพื่ออยากอาศัยตัวได้ก็แล้วแต่โอคือกันนั่นแหละ <laughs>
ว่าไปนี่แหละเนาะให้มันม่วน อัน พอดีเครื่องใส่ในห้องน้ำนี่จะไปเบิ่งเอาแม่กอกแกะจัง
ไปเบิ่ง
ของเจ้าอัน
เบิ่งบ่เป็นนะ
โอ้ยเบิดปีมานิสาฮักก็สิได้ขายถังอันเดียวนี่
เอออันนี้สิจัดให้แม่บุตร
เพื่อสิได้ขายนี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
เผื่อมันสิแตกอันหนึ่ง
เออแม่นนะ
ประชาชนน้อยก็ประชาชนอยู่บ้านนี่น้อยแถมหานหลาย ฮะ
สีทอง ต้นนั้นรถมันจึงดี
สีทองอันละ100
มันดีนะฮะ นี่
ตัวแพง มันตัวยางนี่80
เอาตัวยางกับโต๊ะน่ะสลับกัน
แล้ว ก็ตัวนี้นะเฮ้ยตัวนี้40
ลองเบิ่งว่าตัวถือกับตัวแพงตัวใดสิคุ้มเฮิงนั่นน่ะเอื้อยว่า
มันมีหลายราคาเนาะพี่น้อง
เอาสองอย่างนะ
เออเอาสองอย่าง เอาแต่เขาใส่เฮ้าน่ะตัวถือได้ตัว
แม่บุตร
สองอันเนอะ
40 บาท
แม่บุตรสีได้สบายแล้วเนาะบัดนี้โอ้ดีใจ
สอง
โอ้ยสาธุ
นำ
เพิ่นยิบแล้วเสียเตา
ยังนะสาวเดี๋ยวเฮาสิ สั่งความบอกดอกกันแล้ว
แปดบาท
มีแต่งานกับงานติดต่อหนอเนืองเนี่ยค่ะ ตัวนี้เอาไว้ต่างหาก
เกลือก็ขึ้นละซาเอ้ยห่อหกละ
ไอ้หมอแม่เกลือ
ร้อย ขายเกลือให้แม่เฒ่าก่อนให้อ้ายเลือกอยู่หั่นล่ะ
เอาให้อ้ายเลือกก่อนโอ้ยอ้ายบ่เป็นก้าวก้าว
เอาไปต้องเอาหน่อยนะกว่า
เอาแป้งมาพี่เจ้า ก้าวกับผาพันเกี่ยว
ยังบ่ได้ที่นี้
ปาก 18ปาก18
เออ
ยังบ่ได้
กาว
นะเราจำความใหม่
เรียกผ่าฟันเกี้ยวนะเอื้อยอยู่ในหันทงยางสีสม เอากาว
แล้วเราจำไว้เลย
เก้า ปากพันเกี่ยว
นั่นเด้อยู่ในธงสีสมนะแม่นบ่
แม่นตัวได้18
บึง
แปดบ่หรือ 18
ปาก 18เอาไปใส่ท่อแล้วบอกกันดิ เอาใส่ท่อปาก18
เอ้ยตัวก็สังเกตท่อมันสำได้ท่อเขาใส่นั่น
ตัวน้อยนะ
เอากอกมาสวมกับอนากรสุดมันนั่น กอกมาสวมกับอันมีอยู่บ่นั่ง
ตัว อันนั้นหันเกียวนะเนาะ
เออมีอยู่บ่
เลือกท่อบ่เป็นเดี๋ยวให้เคยเฒ่ามาเบิ่งให้
เอากอกเจ้าน่ะมาซุบ ยังบ่เคยเอาปอกน่ะมาซุบนิ้ง
เดี๋ยวให้เคยเฒ่ามา
นี่นะนี่โอ้ยเต่านิ้งนี่นี่นะ
เออก็นั่นแหละตะเก่าก็ได้
โอ้ยนิ้งเอ้ย
คนบ่เคยแน่นี่ล่ะ
นี่ให้คนแล้วมัน
คนบ่เคย
ถ้าพ่อจังบ่เอาเมียจักเทื่อ
นี่นะนี่สะแลจังบ่ได้เมียน่ะนี่
เออ แม่นแม่นอะไรนี่นะเจ้า บ่จะมีกัน
อันใด
ของงอมันเด้
ของงอนะ
อืม
ถอตรงเด้ขอต่อสามทางเด้
เออหันเอาโลดหันใส่โลดเอาอีกเอายังอีก
สิต่อไปไสแหน่คันมันทางเดียวก็เอาตรงคันมันสองทางก็เอา
สามทางสามทางก็เอาสองอัน
สองคันสามก็เอาสาม ยาวลงมาเลือกคักๆแล้วนะเฮ้ย คันมันบ่เห็นน่ะ
เราคือให้ใส่ เออใส่สามทางแล้วของสีซุปใส่ตัวน่ะ
สิแยกไปห้องน้ำอันหนึ่งสิแยกขึ้นเที่ยงอันหนึ่งบ่ก็ใส่สามทางเลย
เออใส่สามทาง ใส่สามทางเออเอามาขาย
มีสามทางอยู่ค่ะมีหาเอา
เอาออกมา ออกมาจุ่มมานี่
เคยเถ่ามาเลยพี่น้อง
นี่งอนี่
มาจัดการให้เนี่ยเคยเถ่าเอ้ย
ต้องใส่ท่อประมาณสำได้สำหนึ่งนี่เพื่อกำแพงทะลุของน้ำ
เออ โต๊ะทะลุห้องน้ำ
นั่นเองยังว่าแล้วมันมีตัวหับกันนะกันยังว่า
อย่ามา
แล้วตัวนี้สิต่อไป
เอากระของงอแปะ
สามทางนี่
สามทางเอาสองอัน
โตแล้ววะ
สามทางสองอัน
สามทางคือสิเห็ดสองอันเฮ้ย
อ้าวต่อไปมองอื่นเด้
พออยากต่อไว้อยู่นอกอันหนึ่ง บอนเผื่อเขาอยากอันหดสวนอยากล้างรถล้างหยังอันนี้
เอาไปซะ
ก็งอจักตัว ตัวเดียว
ของงอเอา หาหักว่ะ
โง่ขึ้นอันเฮือนครัวอันหนึ่งโง่เข้าห้องน้ำอันหนึ่ง
โง่ต่ออีกดิ
เราหาว่า
บอกต่อ
ของงอหาบอคือว่า7 อัน
บ่ท่อ
นะ ท่
ท่อกับซิป
อ10 อัน
ให้เคยเถ่าอันคำนวณให้ดู
ของงอ7สบอ
สองจุดคือสิฮอดเจ็ดอันเฮ้ยเองล่ะงง
หา
ใช่สามทางไปฮอดเด่งเด่งฮอดอันห้องน้ำโลด
เฮาบ่ได้ต่อทางงอแต่ในห้องน้ำกับบอนขึ้นเฮือนครัว
ต้น
กับอยู่ในบ่อน
เฮ้ย
แมน
เกาะบ่อนใด
โตคือบ่เอาสะขออันนี้นะตัวสิไปต่อกันจังใด
ต่อไส ต่อท่อนะบุมัน
ท่อ อ่ะ
เขาซุปใส่
สิมีปากซุป
ซุป
กาว
อยู่เด้เออ
ใส่บ่ เออ
พอนะเขาเฮ็ดมาอัน
ปากซุป
เออมันเห็ดมาแล้วเนาะ
เขาเห็ดซุปไหลกันเลย
ในจุกบริษัท
นะใส่ตัวได้นี่
มีดีของน้ำ
2 จุดได้ถูกบ่ฮะ
สองจุดไหลให้เนี่ยเฮ้ยเถ่า
สิ เข้าห้องน้ำนะเสร็จหนึ่งสิขึ้นทั้งเฮือนนะเสร็จหนึ่ง
ตามทาง มาจากปั๊ม อันนี้ เอาไปใช้ก่อนก่อนขึ้นเพื่อนพัวก่อน
อืม
ตอนนี้มาจากปั๊มยิงขึ้น
เอาลงขับเอา
อืม
อันนี้ไป
ลงจากปั๊มก็ใส่ได้ขอของอ
ไปลงน้ำ อันนั้นเขาผู้
อันนี้ขึ้นเพื่อนพัว สามทาง
แมน
แล้วมีเอาไปใช้อีกแบบ
ตามทางก็จะ
บ่เบิดเท่านั้นแล้ว
จงไว้อยู่บอนนานๆหนึ่ง
เอาไว้
ต้องใส่ท่อ
เอาเขาต่อให้แล้วบ่แม่นบ่
เขาต้องได้ตัดเด้
ให้
ตัดบ่
เขาต้องได้ตัดใส่ตามทาง
สุเพิ่นเลือกให้พิจารณากันก่อนพี่น้องซะแพงสิไปไหลเงินก่อน ไหลเงินไว้ก่อน
ออกมานี่เป็นในคิว
ว่าดีใจเมื่อนี้ได้ขายถัง2 ปีจังได้ขายหน่วยหนึ่งโพดโพพี่น้องเลย อันนี้นะ
เอาเตาด้วยหน่อยหนึ่ง
สี่
ไลฟ์ปันไดเตา
ถ้าถังน้อยนี่ได้ขายอยู่โดนๆหา6 เดือนได้ขายหน่วยหนึ่ง
ต่อสอง
แม่บุตรซื้อหยังติบข้าวบ่ เออ เตาได้เอาอยู่บ่
เอาแล้ว
เอาลงไปไหน
เออ ติบข้าวติบข้าวกับเตา
เอ้ย ซื้อเตาแล้ว
ใส่ไปเอาหน่วยน้อย
ทำนี้แหละเฮาซื้อเมื่อนะพอดี
พอดีบ่
ห้าน่ะมักใส่หน่วยใหญ่ฮะ
เฮามักใส่หน่วยใหญ่ไปแล้ว
แล้วเร็วฮะจังเปลืองถ่าน
มันเปลือง
โอ้
อันนี้ก็เฮาก็เบิ่งมันก็
บ่ค่ะเฮือนเฮามันเฮ็ดกินติดเฮ็ดกินต่อแล้วคันน้อยป้าน่ะยัง
แม่น เฮา บ่ใส่ได้หน่วยน้อยนี่ ใส่แต่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยบ่ทันใจ
ใช่หน่วยใหญ่มันเปลืองค่ะ
มันบ่ทันใจอันนี้นะจิกพิงจิกพิงอยู่
เฮาบ่ได้เอาอันถ่อมาขายเนาะก็ซั่นเฮากับได้ขายถ่ออีก
เออ
<laughs> หักกะยาดอกโดนๆจังมีเทื่อหนึ่ง
เฮาเวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ทึนบ่หลายพี่น้องเอ้ยก็ทึนมีไผก็อยากขายเบิดนั่นแหละอีหยังก็ได้
แม่นบ่มี
เนาะมันทึนบ่หลายเฮาก็ขายส่ำเฮามีเงิน
แม่น
มีส่ำใดขายส่ำนั้น
เออในใส่กางเกงใน
อ้าว
จักหน่อยเอามาขายเบิดจักหน่อยหมูสิบ่ได้ขาย
เอ้ยเว้าไปตัวเองบ่มีทุนบ่ว่า น้องพวกเบิ่งกางเกงใน
อ้าวก็ว่าปลอบใจเจ้าของ
ก็ดีใจแน่ได้เนาะ
เออ
ใบเธอได้กระซ้ำนี่นะ
กระซาบนะ เด้เอื้อยจดไว้อยู่ทางลุ่มนะ
35,000บ่
35บ่หรือเท่าใด
น่ะ
เออ35
ใบ35,000
น่ะเด้ต้นรุ่นกลางน่ะเด้
เออ
เราบ่มีบ่
เบิ่งไปซื้อ
เราใส่แต่เห็นเราใส่แต่กระซ้ำอย่าง
หลายใบอยู่กระข้ามเล็กนี่มันบ่เฮิง
โทเฮาเล็กที่แรกหึง
กระซ้ำเล็กเล็งหึง
ว่าสิบ่เฮิงนี่ไอ้ว่าแล้วเขาดึงทูดไปทูดมา
เออ
อันนั้นซักกดมันน่ะโชะซัก
โซ่ซะบ่
โชะ
ใบเธอได้เห็น
ใบเท่าใดเขียนไว้ ประมาณใบ20 บาทนี่แหละเลย เดี๋ยว
กิน
เดี๋ยวหารมันก่อน
เฮาก็ประมาณเศร้า
เอามาบ่ทันวางราคา
เออเห็นแหละเห็นแหละ
ใบเท่าใด
แม่น
20 บาทบ่ใส่เขาเขียนไว้ในเสื้อไอ้
น่ะตัวเองเขียนอ่ะ
ใส่ตัวเองเขียน
นี่น่ะนี่บ่แม่นมันขึ้นฮอดสิได้แล้วบ่แต่สิเศร้า
โอ้ย เศร้าตะกี้บ่ได้
อ่ะ
ป้าเมาเปลี่ยนเอาแบบใหม่ต้นนะ
นี่ไอ้บุตรเอาไปไว้เห็ดกิน
20 บาท พอซื้ออยู่
เออเนาะพอซื้ออยู่
คันแม่นอยู่แถวอำเภอบ่แม่น10 บาทหนึ่งบ่
พอดี1,000 บาทนี่ทั้งเบิด
บ้านเฮาก็เผื่อมันสิหมองหันหมองหนีเนาะต่อกัน20 บาท
ใจเด้อป้าเมา
มาหนกใส่เฮาอีกแล้วขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญก็แล้วแม่บุตรนำขอบใจผู้ใหญ่นำ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญก็ดี
ทุกท่านทุกคนเด้อ
ทุกคู่ทุกคนนั่นแหละให้สุขภาพแข็งแรงเด้อมีเงินเป็นกองมีทองเป็นล้านพุ่นแหละอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ได้
สาธุของใส่ก็ขาดเคินหลายเนาะ
มาคง
หรือว่า อยู่บ้านก็บ่มีบ่แม่บุตร
บ่มี
ของบ่ได้ซื้อหยังนะมัน
ไปป้าเมาคือฮู้ปัจจุบันเอ้ากับลูกที่พาเขาไปอัน เขาไปถ่ายคลิปมาเด้ก็บ่ได้มีหยัง
อัน ย่านว่าอยู่เฮือนมีแล้วป้าใส่อยู่เฮือนอะนะห้องฮุบ
ตู้เสื้อผ้า
ห้องฮุบครัวนี้หั่นนะ
มีแต่ตู้เสื้อผ้า
บ่มีเฮือนเป้าจุงโป่งอยู่
มีแต่ถ้วยกระบวงมีนะ
เออ
มีอันนั้น
มีแต่ถ้วยกับบ่วงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าอีลอยนั่นน่ะเห็นน่ะ
เออบ่ค่อยมีเครื่อง
เนาะแม่
บ่ค่อยมีของเครื่องใส่
บ่ได้มีของเครื่องใช้
ของเขาไปเบิกไปส่องมึงเด้
แนวบ่จำเป็นก็บ่อยากซื้อนะเนาะ
แม่ โตผัดยังเงินก็คือว่าแล้วเนาะมันอึด
ก็จำเป็นแล้วเนาะบ่มีเงิน
จับหน้าจับหลังหั้นแหล้วเนาะจับหลังวิดหน้าเด้เอาแบบเอาแนวจำเป็นก่อนจังมัน
แม่นแล้ว
แม่บุตรดีใจอยู่
มันนี่
ดีใจหั่นแหละเนาะ
และสิได้ใช้สะดวกสบาย
ก็ว่าโอ้ยบาทนี้แหละกูสิสำบายสิเว้ยว่ะ
<laughs>
ห่วยเนาะ
ใส่ดอกพื้นดอกไผ่จัดและหากว่าสิเอาดอกไผ่ไปห้องน้ำนำ
ยังเบิ่งเงินกันแล้วเฮ้ยเบิ่งก่อนเด้อเฮ้ย
เบิ่งเงินก่อนเนาะ
ต้องเฮาสิเบิ่งไล่เบิ่งว่า มันเท่าใด สายไฟโตหั่นนะเงินมันสิพอบ่
แต่เที่ยงไปห้องน้ำมันก็ห่วย10
เพราะว่า
20เมตร 30 เมตรพอได้
ป้าเมาจัดเพิ่มนี่เนาะ ทางกอกเมื่อวานนี่กับรวมทั้งหมดทั้งสิไปซื้อท่ออิหยังมาเดินนี่นะ8,000 บาทแล้ว
อืม
ทั้งกอกทั้งหยังสิมาเดินรวมนี่บ่ทันเกี่ยวกับสายไฟอันนี้ของใช้กับ1,000 บาทเลย
อืม
พอดีเบิดเป็น9,000รวมกันน่ะ
แม่น
พอดีเป็น9,000บาทนี้ คันสิต่อเป็นไฟนี่ก็มันก็ต้องมีแล้วเนาะแม่บุญเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะสาวแพงเจ้าไหลเบิ่งก่อนเด้อ
เฮา
เจ้า
คอยว่าตั้งแต่เที่ยงไปห้องน้ำนี่มีแล้ว30-40เมตร
บ่ฮอด
ฮอด
มันบ่ฮอดมันบ่ได้ไกลปานใด
โอ้ย เจ้าบ่เสือข่อยติข่อยย่างไกลเถิบ
เฮานี่คือว่าไต่หัวโคมเอาไปห้องน้ำ
ใจหัวโคมมันก็ลำบากเลยแม่บุตร
ไม่คันมีก็ซื้อแล้วเนาะคันบ่มีก็ไต่เอาคันมีเงิน
มันก็ คันบ่มีเฮาก็ไต้เนาะแต่คันมีมันก็เปิดแล้วแห่งเพิ่ม
คันมีเงิน คันมีเงินเหลือทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยมาเฮาก็ซื้อเอาบัดสิอยากไต่โคมเฮ็ดหยัง
แม่น แม่น เท่านี้ว่าประมาณ20 เมตรบ่20 เมตรยันบ่ฮอดเนาะ
ใต้ห้องน้ำเนี่ยเพ้อๆใต้อันคันมีดอกไผ่ใต้หม่องอันทางอันนั้นเนาะ
แต่ว่าหลอดไฟนี่คันมีนี่เฮาสิใส่เคใส่ให้มันส่องมาทางนอกนำเนาะ
เออ อืม
เออแม่นอยู่บ้านก็เฮ็ดได้
แบบใส่ครึ่งหนึ่งนะครึ่ง
โอ้ยเจ้าก็เอาดอกยาวนั่นน่ะครึ่งหนึ่งเอาไว้ในครึ่งหนึ่งเอาไว้นอก
บ่ดอกสั่นเฮาก็ใส่
ดอกสันก็ได้แนวละครึ่งนะพอมันขานี่นะ
เออ ว้ายคลิปยาวแล้วพี่น้องสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อสบายดี สิปรึกษากันหลังใหม่ดอกพี่น้องเอ้ยมาปรึกษากันใส่ในเดียวอันผู้ใหญ่เพิ่นสิหลากหลายได้ <laughs> สิขอปิดคลิปก่อนรอชมคลิปหน้าพี่น้องสบายดี